วันนี้นะคะจะมีเทคนิคดีๆมาฝากทุกคนค่ะในการเพิ่มประสิทธิภาพการกรองของหน้ากากอนามัยของเรานะคะพอดีค่ะไปเจอวารสารทางการแพทย์ที่น่าเชื่อถือได้นะคะหน้ากาก เอ็น เก้าห้า แบบนี้นะคะในการทดลองนี้เขาบอกว่าประสิทธิภาพการกรองอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนหน้ากากอนามัยที่ทั่วไปที่เราใส่กันอย่างนี้นะคะประสิทธิภาพการกรองหน้ากากอนามัยถ้าเกิดเราใส่แบบธรรมดานะคะก็คือใส่แบบอย่างนี้ประสิทธิภาพการกรองจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะเห็นไหมคะว่ามันจะมีรู รูรั่วรอยรั่วต่างๆเนี่ยที่เข้ามาได้เพราะมันไม่ได้แนบกับใบหน้าเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนี่ตามตรงนี้ตรงนี้นะคะอย่างที่เห็นเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามเอาหน้ากากอนามัยแบบนี้มาลองทำวิธีต่างๆแม้กระทั่งเอาถุงน่องเนี่ยมารัดกับหน้ากากอนามัยนี้ด้วยนะคะแต่ว่าวิธีที่เลือกมาฝากทุกคนนะคะก็เป็นวิธีที่เราสามารถทำได้แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงซึ่งก็หน้ากากอนามัยก็จะเป็นในรูปทรงแบบนี้นะคะซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพการกรองจาก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การแนบเนี่ยมันจะแนบมากขึ้น รูรั่วต่างๆจะน้อยลงซึ่งก็น่าจะเป็นสาเหตุที่มันทำให้เพิ่มประสิทธิภาพการกรองจาก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาสอนทุกคนนะคะทำหน้ากากอนามัยในรูปแบบนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าทำง่ายไม่ได้ยากเลยแล้วก็สามารถใช้ได้จริงด้วยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะง่ายๆนะคะนี่เราต้องมีหน้ากากอนามัยก่อนนะคะอันนี้คือด้านนอกเนาะสีเข้มอันนี้คือด้านในนะคะเริ่มต้นมาพับปุ๊บพับครึ่งนะคะแล้วหลังจากนั้นเราจะเริ่มผูกปมที่หูทั้งสองข้างผูกปมนะคะง่ายๆนี่ ม้วนปุ๊บ นี่แล้วก็หยิบ ธรรมดาแต่ตรงนี้นะคะสำคัญอยู่ที่ว่าเราต้องเอาปมเนี้ยให้ชิดกับหน้ากากอนามัยให้มากที่สุด หลังจากที่เราได้ปมทั้งสองข้างแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะนั่นก็คือเอามา ขึ้นรูปให้เหมาะกับหน้าเรานะคะเพราะว่าตรงหน้ากากอนามัยตรงนี้จะมีแถบอลูมิเนียมอยู่นะคะแล้วก็มากดอ่ะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สองเห็นไหมคะ ขั้นตอนถัดมาค่ะง่ายๆอันนี้คือด้านนอกใช่ไหมอันนี้ด้านในเราจะเอามุมตรงเนี้ย ทั้งสองข้าง พลิกกลับเข้ามาด้านในแค่นี้เองดันเข้ามาปุ๊บ ดันแล้ว ถัดมาค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือจับจีบให้เรียบร้อยนี่เห็นไหมคะหน้ากากอนามัยจะมีจีบอยู่เนาะเราก็พยายามจับจีบค่ะอันนี้ก็ให้อยู่ได้ที่สาม สามจีบ ทั้งสองข้าง อ่ะเราก็จัดให้มันเรียบร้อยประมาณนี้สามจีบ อ่าจับจีบเรียบร้อยแล้วก็จัดทรง อันนี้คือเสร็จแล้วแล้วก็มาสวม จับไว้นะคะเดี๋ยวจีบหลุดแล้วก็มาคล้องที่หู ของเรา ตอนนี้นะคะก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมว่าไม่ได้ยากเลยอ่ะทวนให้ฟังอีกรอบขั้นตอนแรกพับครึ่ง แล้วหลังจากนั้นเราจะเริ่มผูกปมทั้งสองข้าง แล้วก็เอามาให้ฟิตกับหน้าเรานะคะเอามากดกับหน้าเราเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เอามุมเนี่ยทั้งสองข้างพลิกกลับเข้ามาด้านใน ถัดมาค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือจับจีบให้เรียบร้อย แล้วก็จัดทรงอันนี้คือเสร็จแล้วแล้วก็มาสวม แค่นี้นะคะจากถ้าเกิดเราไม่ได้ทำวิธีนี้หน้ากากก็จะมีประสิทธิภาพในการกรองอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พอทำแบบนี้นะคะก็เพิ่มขึ้นมาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะอันนี้ก็อ้างอิงมาจากวารสารทางการแพทย์ที่ได้รับความเชื่อถือนะคะอันนี้ก็อยากแบ่งปันเพื่อนๆแล้วก็ลองไปทำกันดูค่ะจริงๆอันนี้ถ้าเกิดทำนะคะแบบว่าไม่ต้องอธิบายอะไรน้อยกว่าหนึ่งนาทีก็ทำเสร็จค่ะจะว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะในการที่เราจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการกรองของหน้ากากอนามัยก็จะช่วยปกป้องเราได้มากยิ่งขึ้นค่ะและที่สำคัญนะคะถ้าใครทำแล้วอย่าลืมส่งกันบ้างนะคะมาอวดกันบ้างแล้วก็อย่าลืมบอกต่อสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆหรือคนที่เรารักนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะก่อนใส่หน้ากากอนามัยอย่าลืมล้างมือด้วยนะคะ